กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ
ประชุมศิลาจารึกภาคที่เจ็ด นะรองศาสตราจารย์วุฒิชัยมูลศิลป์กรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยและกรรมการสมาคมประวัติศาสตร์กรุณาเขียนถึงสาสารสังเขปของหนังสือประชุมศิลาจารึกภาคที่เจ็ด มาให้ดังต่อไปนี้สำหรับผู้ที่สนใจวิชาการไทยศึกษากันอย่างจริงจังแล้วเนี่ยหนังสือชุดประชุมศิลาจารึกที่คณะกรรมการพิจารณาจัดพิมพ์เอกสารประวัติศาสตร์โบราณคดี นะครับได้จัดพิมพ์เผยแพร่มาแล้วตั้งแต่ภาคที่หนึ่งยันถึงภาคที่หกนะนับว่าเป็นหนังสืออ้างอิงที่ขาดเสียไม่ได้ เพราะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีสัทศาสตร์นิรุกศาสตร์นิรุกติศาสตร์อักขระ วิทยามนุษยวิทยาและก็ศิลปวัฒนธรรมในฐานะหนังสืออ้างอิงที่สำคัญมากชุดหนึ่งนะฮะประชุมศิลาจารึกภาคต่างๆเนี่ยจำนวนหลายชุดจึงเก็บรักษาไว้ในห้องสมุดของสถาบันศึกษาชั้นสูงทั้งในและก็ต่างประเทศเอกสารชุดนี้ได้มีการจัดพิมพ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยหอพระสมุดวชิรญาณและศาสตราจารย์ยอร์ชเซเด นะเป็นบรรณาธิการ สำหรับภาคที่หนึ่งและภาคที่สอง ต่อมาคณะกรรมการ เอ่อได้พิจารณาจัดพิมพ์เอกสารประวัติศาสตร์และโบราณคดีได้จัดพิมพ์ภาคที่สามถึงภาคที่หก แต่ก็ไม่ได้มีการจัดพิมพ์อีกเลยตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในปัจจุบันหนังสือประชุมศิลาจารึกภาคเก่าๆได้กลายเป็นหนังสือที่หายากไปแล้วนะนับเป็นที่น่ายินดีสำหรับวงการวิชาการไทยที่หลังจากว่าเวลาผ่านไป สิบสอง ปีเศษเนี่ย คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยได้จัดพิมพ์ประชุมศิลาจารึกภาคที่เจ็ดขึ้นมาเป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ สามสิบหก พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ประชุมศิลาจารึกภาคที่เจ็ดเนี่ยได้ประมวลศิลาเอ่อได้ประมวลจารึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยไว้ สามสิบสี่ หลักโดยแบ่งเป็นจารึกที่พบในประเทศไทยและเป็นจารึกที่พบในประเทศเพื่อนบ้าน นะ แล้วก็ประชุมศิลาจารึกภาคที่เจ็ดเนี่ยก็มีคุณค่าในข้อที่ว่าได้พิมพ์ภาพสำเนาจารึกและภาพประกอบที่เก่าแก่หายากไว้ด้วย จารึกและหลัก จารึกแต่ละหลักนะครับมีคำอธิบายประวัติและ ความสำคัญประกอบนอกจากนี้ก็ยังมีคำอธิบายศัพท์ยากๆไว้มากมาย พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ